เปิดให้มีคนเข้ามาดีกว่าเพราะด่านนี้มันยากเกินไป เชิญแม่ง
แต่ว่าถ้าเกิดใครเวลสูงกว่านี่เอาออกนะ
โอเค
เรียกไปพวกกูนี่เร็วจังเลย
เราต้องการของมากกว่า
กันของมากกว่าไม่มิตรภาพเว้ย
อาจารย์เคแม่ง โอ้มาแล้วครับ
มาแล้วครับชอบโคตรชอบเพลงประกอบอะ
เออเพลงประกอบมันโคตรมันโคตรเข้ากับบรรยากาศ
มา
ไป
นางอิน
มา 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 กูกินเลือดก่อนเลย
เอ้ากินเพื่อ
เพื่อไม่ให้คนข้างหลังใช้ต่อไป
โดดหลบได้เว้ย
อุ้ยโดน โดน โดน
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โดนอยู่
แดกเลือด
ตายซะมึง ทำลายนี่มันก่อน
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวกูตีมอนอยู่พี่จัดการเลย
เดี๋ยวเพิ่ง กูกำ
กูตายพี่กูตาย
ลังจะแย่ ยังไม่ มึงยังไม่ตาย กูกำลังจะแย่
เฮ้ย skill โหลดเสร็จแล้วว่ะเร็วดีจัง เฮ้ยทำไมเกิดมันตีง่ายวะ
เออไอ้นี่มันตีง่าย มันก็ฆ่ามัน ก่อนแล้วกันกูได้ละ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ last shot มึงอย่าบังกูดิ
กูปฏิบัติฝั่งนู้นก่อน
ลาดอีก
เอาเลือดเปล่า
ไม่เอามึงเลือดน้อย มา อย่าเพิ่งตีตรงนี้ กูสนใจมอนส์มากกว่า monster เฮาเฮาเฮา
โอ้โอ้ตายตายตาย
กระทะไฟบอลเพิง
ใส่เกาะก่อน
เผาเกรียมให้หมดซะ เอานี่ไป
โอ้โอ้โอ้
หลังอาคารนี้ทำอะไรได้
ใช้ block skill ถ้าเกิดสมมติมึงใส่แล้วไม่ตีคนอื่นคนที่มึงเตรียมมันจะใช้ skill ไม่ได้
เยี่ยมเลย
เป็นหลังที่เกรียนมากกูเกลียดมาก
เมื่อกี้กูเห็นมัน drop อยู่ ไป
อุ้ยหลัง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 
ฟาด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 
ฟาดฟัน ด้วยความเร็วแสง แดกด้วยความเร็วสูง
ฟาดด้วยความเร็วแสง
เก็บลาด
มาครับ โอ้บอสจำได้เลยบอสตัวนี้โหด ตีมันก่อน
ไป
ตีกูตีหมดตีหมด นายตีป้อมก่อน
กูตีบ้านอยู่โอเคบ้านไปแล้ว
ตีป้อมก่อน ป้อมตรงเนี้ยป้อมตรงบอสเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ป้อมปราการพังแล้วเว้ย
มาแล้ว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 
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ตึบตึบตึบนี่ไงล่ะ ปึ๊บปึ๊บไปตีป้อมข้างหลังก่อนโอ้โหโอ้โห มึงคิดมึงไปไซบอทเหรอ กูโดนอัดไหน
แต่ป้อมมาหลังเออโกโก้เดี๋ยวกูอู้หู โดดข้ามได้เว้ย
มีเลือดให้กูเก็บไหมเนี่ย
ตีบอสตีบอส
บอสเลยอย่างนี้
โอ้ กินเลือดเอา skill ก่อน
ตีบอสก่อน
เจาะ
กูโดนอัดแล้ว กูโดนอัดรัว ตีบอสตีบอส
อู้มัน ต้องอยู่หลังบอสเข้าไว้
ตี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 
โดดไม่ทัน
ตีมัน จัดการมัน ตีแม่ง โอ้โอ้กูจะตายแล้วนะกูตายกูตายกูตายนั่นไง มาแล้ว มึงระวังมอนมันมาตีฐานนะเว้ย
อุ้ยเลือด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 กูจะหมด
เดี๋ยวกูกำลังไปช่วยมึงใจเย็น กูกำลังจะไปช่วยมึง
โอ้ยเกือบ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 
กูกำลังจะไปช่วยมึงใจเย็น
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยแม่งโอ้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 
มาแล้วเว้ยอ้าวกูล้มเฉย ฟัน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 
skill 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 มึงมา
มึงอย่าไปอยู่หน้ามันก็เป็นพอละ
กูอยู่หลังมันอยู่เนี่ย
ฟันแม่งเลยตอนนี้แม่งเผลอ
ใช้ skill มึงยิงกูไม่เข้าหรอกเห็นไหมมึงยิงไม่เข้า
ฟันแม่งเลย ฟัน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 นี่ไง
ไอสัตว์มันเก็บลาดกูตีแม่งตั้งนาน
ไม่เป็นไร ตีแม่งกูเข้ามาเพื่อล้างฐาน
ยิงกูไม่เข้าหรอกเว้ย
โอ้ตีฐานมันก่อนเลย
อะไรเรา
ฐานมันเปราะบางกูตีฐาน โอ้โหแม่งล้าช็อต
ขอเลือดนะ จะตาย เฮ้ยรอบนี้ทำเวลาดีทำเวลาดีทำเวลาดีมาก
โอเคเรามาแค่2คนเองแล้วเนี่ย master ด้วย
เจ๋งว่ะทำเวลาดีมากเลยเนี่ย
แสดงว่าครั้งที่เราเกิดการเรียนรู้ไว้ไหน เผาแม่งเลยดี
เออ
มา
ขอ skill เยอะๆ skill ตัวนี้มันจำเป็นต่อด่านนี้มาก
ครั้งใหญ่เลย
ตีป้อมตีป้อม
โอ้แซบเอ้ยด็อกเตอร์นั้นนี่เล่นกูละ ไออาจารย์เคมีคนเข้าเลยดีจะได้มีระดับ S จะได้มีระดับ S แล้ว
ใช้ skill ให้หมดก่อน
ระวังนะเว้ย อู้ ใจเย็นครับพ่นไฟ
โอ้ออกมาก่อน
โอ้ กูไล่น้ำหนัก ฟันฟัน
อือหือ
ฟัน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 
มาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้ว
เฮ้ยหนีนี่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 
โอ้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 ยโดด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 ออก
ไหนไหนกู
เฮ้ยนางงินนี่ใช้ได้เนี่ย
มา
มีคนเพิ่งมาเว้ย
มีคนเพิ่งมาแต่ก็ใช้ได้
สายไปแล้วมึง
ก็ดีแล้วนี่เราจะได้มีระดับ S ไงเราจะได้ของ สเต็ปซิคอนมึงนี่แล้วเหรอมึง84แล้วเหรอวะ
ยัง
85แล้วเนี่ย
เออว่ะ
ยังเฮียอะไร
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
กูงงเลย
กระทืบจานที
เออนี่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 
โอ้
มันต้องหาโอกาสเพื่อจะตีมันรัวๆนะ
เออ
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
เออกูจะตายแล้วพี่
หลบก่อนหลบก่อน
แม่งเลงกูแล้วเนี่ย เปิดเกาะก่อน
เนี่ยแม่งหมุนเหมือนหมุน ตาย ดากอนบีด ตายซะมึง
เนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ดิอันนี้มันดักพ่นไฟ นี่นี่นี่ตอนนี้แหละได้โอกาสตี
เฮิบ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 
ตีเลยตีตี
เกาะมาแล้วยิงไม่เข้าหรอก
อู้ชิบหาย มึงรีบเลยมึงรีบ มีอะไรใส่มันให้หมด
อ๋อมาแล้ว
ตอนนี้มันเล็งมึงอยู่กูฟาดด้วยความเร็ว
อุ้ยอยู่ข้างในมันตีไม่โดนกระทืบก่อน
ตอนนี้มันทำอะไรกูฟาดมันรัวๆแล้วอย่างงี้
อู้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 ตายตายตายลาก่อยพี่แอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
นี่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  กูใช้ปีกไก่หนีมาเลยนะเนี่ย มา ฟาด โอเค อุ้ยกระเด็น กูตายแล้วเว้ย เลือดมันลดมาครึ่งนึงแล้วนาย กูสู้ตาย เอือกูตายไง โอเค ตอนนี้ บอสเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
มีคนโทรมาหา
ตอนนี้บอสแม่ง
โอ้เลือดโอ้ยเลือดเหลือแค่นี้เอง
เหลือแค่นี้กู
สบายสบาย เปิดเกาะก่อน
พุ่ง บวกเข้าไปเลย
มีอะไรใส่ให้หมด
ใส่ให้หมดเลยตอนนี้3ตัวอยู่เนี่ยใส่หนีก่อนหนีนี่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 
ไม่เป็นไรกูมีเกาะ เออว่ากูมีเกาะไหมกูไม่ใช้ว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่ยงคงกระพันเนี่ย
เป็นไรกูมีปีกไก่ กูมีปีกไก่ พ่นไฟใส่
แม่งบอสนี่ก็ยิงจัง โอ้ย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยคนช่วยคิดเดียวเว้ย
ฟันฟันฟันมันฟันมันตอนนี้แหละโอกาสดี หนีก่อน
ดีนะมันเล็งคนกระจอกกระจอก
หนีก่อนหนีก่อน
โอเคมีเสน่ห์แล้วไป
เอื้อ เร็ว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 มันจะตายแล้วนี่ไงล่ะเรียบร้อย
เอาไอสัตว์ที่แย่งรัดกู
คิดอะไรวะคิดคลิก
คิดคลิกโหชื่อแม่ง
โอเคเราจะได้อะไรนะครับมาดูกัน
S เอา A ว่ะได้3อัน
เอา กูได้3อันเหมือนกัน เชื่อในดวงตัวเองเว้ย
ว้ากูเชื่อในดวงตัวเองเว้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแพ็คชิ้นส่วนอะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง
นางอีกู